มาต่อกับอีกเรื่องราวนะคะสำหรับคุณไอซ์ลูกน้าค่อมนะคะ
ครับ
ก็ได้โพสต์แจ้งข่าวดีค่ะ
อืม
ว่าแม่เอ๋เนี่ยออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ
ครับ
ด้านสาวไอซ์ณพัชรินทร์นะคะ
ฮะ
ล่าสุดก็ออกมาอัปเดตค่ะ ด้วยการโพสต์แจ้งข่าวผ่าน ไอ จี Story นะคะ ว่าแม่เอ๋ประภาสีเนี่ยภรรยาของนักแสดงตลกอาวุโสชื่อดังอย่างน้าค่อมเนี่ยผู้ล่วงลับไปแล้วนะคะ
อืม ครับ
ได้รับการรักษาตัวจากติดการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในโรงพยาบาล แล้ววันนี้เนี่ยได้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว
อืม
โดยสาวไอซ์นะคะ ก็ได้โพสต์ว่าแม่เอ๋กลับบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องกักตัวที่บ้านอีก
อืม
สิบสี่ วัน แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงแม่เอ๋มากๆค่ะ
อืม
และนอกจากนี้นะคะ
อืม
คือเมื่อวานเนี้ยคุณไอซ์เนี่ยก็ได้โพสต์ภาพของคุณพ่อค่อม
ครับ
แล้วก็พร้อมเขียนข้อความในใจส่งถึงคุณพ่อเป็นครั้งแรก
ครับ อา
หลังจากที่สูญเสียพ่อค่อมแบบไม่มีวันหวนคืนนะคะ
อืม
โดยคุณไอซ์เนี่ยบอกความในใจว่า
อา
เป็นการเข้าใจและก็ยอมรับจุดนี้เนี่ยมันสาหัสมาก แต่ในความโชคร้ายของครอบครัวเราก็ยังมีความโชคดีมากๆ ที่ได้เห็นมิตรภาพดีๆ คนที่ห่วงใย คนที่อยู่รอบข้างครอบครัวพวกเราในยามคับขัน มันเป็นช่วงเวลาที่พวกเราต้อง
อืม
ต้องการกำลังใจที่จะผลักดันให้ตัวเองเข้มแข็ง
อืม
และเดินหน้าต่อไปเพื่อคนที่เราเรารักนะคะ ถึงแม้จะร้องไห้อ้อนวอนอย่างไร มันก็คงเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ เหมือนฟ้าผ่าลงกลางหัวใจใจแตกสลาย เหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะทำได้เห็นและเข้าใจสัจธรรมของชีวิต บททดสอบที่ทำให้โตขึ้น
อืม
แล้วก็เปลี่ยนตัวเองเนี่ยหลายๆจุดเลย ไม่ว่าจะทัศนคติในการใช้ชีวิต แล้วก็เออจะได้รู้ว่าวันนี้จะอยู่ถึงเมื่อไหร่
เออ
มันจะได้คาดหวังแบบที่เขาคิดไหม
อืม
สุดท้ายเนี่ยก็ไม่รู้อีกว่าสุดท้ายของชีวิตเนี่ยจะจบลงวันไหนนะคะ สิ่งที่ทำได้ก็คือตอนนี้ตอบแทนคุณ
อา
คุณพ่อ คุณแม่
อืม
เออ แล้วก็ดูแลน้องๆ จะทำให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ค่ะ
ครับ
แล้วก็สุดท้ายนะคะ
อืม
คุณไอซ์ก็ขอให้กำลังใจกับคนที่เจอเรื่องราวแบบเธอนะคะ แล้วก็ขอให้สู้ๆ แล้วเราต้อง
อืม
ดีขึ้นไปด้วยกันค่ะ อืม อันนี้ก็คือข้อความที่คุณไอซ์ได้โพสต์เอาไว้อะนะคะ
อืม เออ ใช่ครับผม ซึ่งหลังจากนี้ครับ
ค่ะ
อย่างที่ทราบกันดีว่า ถ้าเกิดว่าคุณแม่สามารถ เอ่อพ้นระยะเวลาของการกักตัวแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็น่าจะมีเรื่องราวของการสวด
อืม
อ่า อภิธรรมนะครับผม เพื่อเป็นการ
ค่ะ
เขาเรียกว่าส่งดวงวิญญาณนะครับให้กับ
อืม
อ่า คุณพ่อค่อมนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าทางคุณไอซ์นะครับ และก็ครอบครัวเนี่ยจะแจ้งให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างที่คุณไอซ์ได้ให้สัมภาษณ์ไปก่อนหน้านี้นะครับผม
ใช
นี่ก็เป็นข้อความจากคุณไอซ์นั่นเองครับผม
่